ตัวละครรู้สึกถึงการถูกคุกคามจากผู้มีอำนาจเหนือกว่า พร้อมทั้งต้องปฏิบัติตามกฎที่ไม่ยุติธรรม ซึ่งส่งผลให้เกิดความเครียดสะสม การเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่มีประสบการณ์และพลังพิเศษทำให้ตัวละครตั้งคำถามถึงการต่อสู้ที่ผ่านมาของตน การเสนอเงื่อนไขในการต่อสู้และผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นสะท้อนให้เห็นถึงความเสี่ยง และการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิต บทสนทนาระหว่างตัวละครเต็มไปด้วยความตึงเครียดพร้อมแสดงถึงขอบเขตของความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเรื่องอย่างชัดเจน ในขณะที่มีความขัดแย้งการใช้คำพูดที่มีอารมณ์ขันกลับสร้างบรรยากาศที่ตึงเครียด และทำให้เกิดความตลกขบขันในเวลาเดียวกัน ยังมีการพูดถึงความปรารถนาที่จะมีชีวิตอมตะ ซึ่งส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครอย่างลึกซึ้ง ซุนหงอคงพบว่ากฎเกณฑ์ในสวรรค์กลายเป็นภาระเขายังหลงไหลในความสุขที่เรียบง่ายจากโลกมนุษย์ หินที่ยืนอยู่บนภูเขาเป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อ และความทรงจำที่เกี่ยวข้องกับซุนหงอคง สื่อถึงอารมณ์และประวัติศาสตร์ มีความหวังว่าจะมีใครสักคนที่ถูกกำหนดให้ค้นพบและรวบรวมเศษเสี้ยวของซุนหงอคงกลับมาอีกครั้ง